สวัสดีครับ วันนี้เรามาเดินเล่นนะครับกับน้องอันนี่ ที่
เว้ย
เมกะบางนานะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งดูหนังเสร็จที่เมกะครับ เรื่องอะไรนะ
ส่องอะไร
เรื่องอะไรนะ เรื่อง พี่มากพระโขนง เพิ่งสังเกตเห็นว่ามันชื่อเรื่องพี่มาก
อ้าว
ไม่ใช่แม่นาค
จริงเหรอ
<laughs> เออจริงๆไม่ได้ดูไงไม่ได้ดู teaser เอาส่องอะไรก็ไม่รู้
พี่ติ๊กเอ้ย
ไม่รู้ส่องอะไรไม่ได้ส่องหน้าตัวเองนะฮะ คือตอนนี้มาเดินเล่นเมกา แล้วเดี๋ยวจะไปทานข้าวที่
ไวเจนี่
วายดีนี่นะครับ ร้านนี้เดี๋ยว ตอนที่ไปทานเนี่ย เดี๋ยวจะ อัพลง Socialcam ของน้องอั๋นให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็
สวัสดีค่ะ นี่ใส่เสื้อดำกันมาทั้งคู่เลย ร้อน <laughs> ร้อนเพราะใส่เสื้อ นี่เลยแล้วเราจะให้ดูไอ้นี่ ลม กับเป็ด
ลมสวยเปล่าอยู่ไหนวะ นี่เห็น เอ้ย เห็นเปล่าที่เมกะบางนาครับ อันนี้ มาเดินเล่นกันอยู่ แล้วเดี๋ยว อีกสักแป๊บหนึ่งจะออกจากที่นี่แล้วเนาะ อีกสักแป๊บหนึ่งจะออกจากที่นี่แล้วเนาะ น้องอั๋นบอกถ่ายอะไรวะแม่ง
ถ่ายเหี้ยอะไร
ถ่ายเหี้ยอะไรวะ
ส่องทางตัวเองเล่นนี่เหรอ
เออ ดูนี่ เป็ด
มีเป็ดจะกระโจนออกจาก
น่ารักไหม
มีเป็ดจะกระโจนออกจากน้ำ
นี่ดู ตอนแรกบอกว่าจะขอหยิบไปเล่นสักตัวหนึ่งได้ไหม แต่พอหยิบปั๊บเป็นอย่างนี้เลย
มาเป็นแผงเลย เฮ้ยทางน้ำมันไม่เอา ยามน่ะ
<laughs> มันติดไปทั้งแผงเลย เอาออกไม่ได้นะฮะ เออ
อีกแล้ว
นะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วดีกว่า เอ้ยไม่ใช่กลับบ้านดิ ไปไหนวะ
ไป
ไปกินข้าวนะครับแถวโรงเบียร์นะฮะที่รามอินทรานะครับ
ไป ไปที่นี่ เดี๋ยวนะไปกินข้าวแถวโรงเรียน
โรงเบียร์ไงมันอยู่ใกล้ๆโรงเบียร์สักอย่างไม่ใช่เหรอโรงเบียร์เยอรมันปะ คือตอนนี้กำลังจะไปจากเมกะฮะ แต่ว่ายัง
ยังไม่รู้ทางเลย
ไม่รู้เลยจะไปยังไง เดี๋ยวพึ่ง GPS เอา
กี่นาทีแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วมั้งทำหนังสั้นเหรอ
เอ้ย เอ้ยแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันนานไปนะฮะ โอเค bye bye ครับ ไว้เจอกันที่ร้าน
ได้ครับ